เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งทิ้งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
เดี๋ยวก็ผมต้องขึ้นจวนแล้วนะอีกไม่เกินห้าบาทก็ถึงเวลาที่เจ้าเมืองลงทำการแล้ว
ตามสบายเลยครับท่านขุน กระผมก็จะไปทำการเช่นกัน แค่ผมจะมาบอกกล่าวกับท่านขุนว่าให้แวะไปที่เรือนเพลาเย็นๆนะครับ จะเลี้ยงฉลองให้กับลูกสาวที่ครบเจ็ดขวบปีนะครับ
ฮะเจ็ดขวบปีแล้วเหรอโง่ไวจริงๆนะนี่พวกเราอายุมาก ขึ้นมาเจ็ดปีแล้วนะอ่ะแล้วก็ผมจะไปนะตอนนี้ ขอขึ้นจวนก่อน
ครับ
ไปก่อนนะ
ดีมาก นาง นาง
แย้มเจ้าค่ะ
เออใช่นางแย้ม หมอตำแยที่ทำคลอดให้กับลูกสาวฉันใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะท่านขุน
นี่หายไปไหนมาตั้งนานนี่ครบเจ็ดขวบปีแล้วนะที่ทำคลอดให้กับลูกสาวฉันน่ะ
ไปอยู่สุพรรณมาเจ้าค่ะ ไปเรียนเรื่องยาสมุนไพรบำรุงรักษาคนท้องเจ้าค่ะ
เอ้าแล้วนี่
อีฉันชื่อต้อยเจ้าค่ะส่วนนี่นางเต้ยเป็นหลานของอีฉันเองเราสองคนเป็นแม่ครัวที่จวนท่านเจ้าเมืองเจ้าค่ะ
แล้วดิฉันกลับมาเมืองกาญ ก็เลยแวะมาหาแม่ต้อยเจ้าค่ะเป็นเพื่อนรักกันเจ้าค่ะ
นี่ ว่างๆก็แวะไปที่เรือนฉันบ้างสิอย่างน้อยก็ให้ลูกสาวฉันเนี่ยได้เห็นว่าใครอ่ะเป็นคนทำให้เขาลืมตามาดูโลก นี่ นี่ก็ครบรอบเจ็ดขวบปีแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ไปไปว่างๆไป
จ้ะ
พี่คุณ วันนี้ ลูกจะต้องเรียนวิชาอะไรนะ หนูอยากมีผิวที่ขาวซีด หรือว่า มีผิวสีน้ำผึ้ง ที่เนียนนุ่มแล้วก็น่าสัมผัส
ขาวซีดไม่สวยผิวสีน้ำผึ้งเป็นเช่นไรหรือเจ้าคะคุณแม่
ผิวสีน้ำผึ้ง ก็เป็นผิวแบบหนูนี่แหละ แต่ว่าเราจะต้องทำให้เนียนนุ่มแล้วก็น่าสัมผัส
พิกุลอยากได้ผิวสีน้ำผึ้งเนียนนุ่มแล้วก็น่าสัมผัส
งั้นเพลานี้ ลูกไปตั้งใจเรียนก่อน พอเรียนเสร็จ แม่จะทำให้ผิวหนูเนี่ย เนียนนุ่มและก็น่าสัมผัส
จริงนะเจ้าคะให้ดีกว่าสวยกว่านางกระถินเลยนะเจ้าคะคุณแม่
พี่คุณลูก ทำไมหนูถึงได้อยากดีกว่าสวยกว่ากระถิน ทำไมหนูถึงคิดเยี่ยงนี้
ก็นางเออ ยายจันยายของนางกระถินนั่นแหละบอกว่าพิกุลจะต้องสวยกว่าดีกว่านางกระถินเจ้าค่ะ
ตั้งใจเรียนนะคะ ฝากด้วยนะจ๊ะคุณครู
ได้เจ้าค่ะคุณหญิง มาค่ะคุณหญิง
นางแย้มเหรอเจ้าคะ
ใช่ นางแย้มหมอตำแยนั่นแหละ ฉันน่ะให้มันมาหาที่เรือนเพราะฉันอยากสมนาคุณมัน ตั้งแต่มันทำคลอดให้กับคุณหญิงเนี่ย มันก็หายหน้าหายตาไปเลย ยังไม่ได้ให้ค่าจ้างมันเลย
ใช่เจ้าคะ วันนั้นก็วิ่งวุ่นทั้งวัน เดี๋ยวทำให้จวง เดี๋ยวขึ้นมาทำให้น้อง คงจะเหนื่อยแย่นะเจ้าคะ
มันทำให้เด็กสองคนได้เกิดมา มาทำให้เราเนี่ยสุขใจ
นี่ถ้ากระถิน เกิดเป็นลูกของเราจริงๆ ก็ดีนะเจ้าคะ
เคยใช้หัวคิดมั่งไหม หืมทำไมต้องทำเกินหน้าคุณหนูพิกุลด้วย เราอะต้องดูแลคุณหนูพิกุลสิ ดูว่าคุณหนูพิกุลน่ะทำได้แค่ไหนเราต้องทำให้ได้น้อยกว่า ไม่ใช่หลับหูหลับตาทำเกินหน้าเอาดีแต่ตัว ต้องคอยช่วยเหลือคุณหนู เราน่ะมันเป็นไพร่ลูกไพร่ จะไปตีเสมอเจ้านายได้ยังไง ฉันจะไม่ให้แกไปเรียนอีกแล้ว เข้าใจไหม เข้าใจไหม
จ้ะ ยาย
ไปหาอะไรกินได้แล้ว
กระถินกระถิน ข้าเอากล้วยมาฝาก
มาดำ
จ้า
พิกุลเบื่อจังเลยไม่รู้จะเรียนไปทำไมพิกุลไม่เรียนไม่ได้เหรอเจ้าคะคุณพ่อ
ไม่ได้หรอกลูก ผู้หญิงเราการบ้านการเรือนต้องเป็น
ก็ให้บ่าวไพ่มันทำให้สิเจ้าคะ
จริงอยู่ เรามีบ่าวไพร่ แต่เราเป็นเจ้าคนนายคน ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ เราทำไม่เป็น เราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาทำถูก หรือเขาทำไม่ถูก
งั้นพิกุลก็เรียนเพื่อให้รู้ก็พอไม่จำเป็นต้องทำให้สวย นางกฐินต่างหากล่ะที่มันต้องตั้งใจเรียนและต้องทำให้สวย
ถ้าลูกไม่ตั้งใจเรียน ถ้าลูกไม่เชื่อฟังครู แม่จะไม่ให้ลูกลงไปเล่น
คุณพ่อเจ้าขา
เอาเถอะลูก ลูกก็ตั้งใจเรียนหน่อย จะได้มีเวลาลงไปวิ่งเล่นไงลูก
ข้าวใส่
อันนี้ฉันเอาแกทำเอาใหม่
โอ้โห คุณหนูทำได้สวยมากเลยเจ้าค่ะ อืม เก่งมากเลยเจ้าค่ะ
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหิน เบินไปก็บินมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
อย่าไป โอ้ยโดนจับอีกแล้ว มัน เล่นด้วยเล่นด้วยฉันเล่นด้วยฉันจะเป็นแม่งู
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา
กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว
พับอย่างนี้นะจ๊ะ
จับให้ได้ดิ
มันจะได้สวย กฐิน ถ้าหนูทำเสร็จแล้วอ่ะครูอนุญาตให้หนูไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะจ๊ะ
ไม่ต้องหรอกครู ให้กฐินทำอยู่ที่นี่แหละ
แล้วคุณหนูพิกุลล่ะจ๊ะป้า
คุณหนูพิกุลน่ะกำลังเล่นสนุกอยู่กับเด็กๆปล่อยคุณหนูไปก่อนเถอะ
นี่ทำต่อนะลูกนะ ถูกต้องจ้า
พี่กุล ทำไมถึงขึ้นเรือนมาเยี่ยงนี้ กลับไปล้างเท้าบัดเดี๋ยวนี้นะ
หนูชื่ออะไรจ๊ะลูก
กฐินเจ้าค่ะ
กฐินเดี๋ยวข้าช่วย ยายจันมาแล้ว ข้าไปก่อนนะ
ทำไมเร็วจังมีใครช่วยหรือเปล่าเนี่ย
กระถินพี่กระถินไปเล่นขี่ม้า
ไม่ได้ กระถินต้องทำงาน
แล้วคุณหนูพี่กุลให้มาตาม
อ๋อเหรอเอองั้นกระถินรีบไปเลยเดี๋ยวคุณหนูจะรอนานไปไปเร็วๆ
ไปพี่กระถิน กระถินมาแล้วเจ้าค่ะคุณพี่กุล
ดีมาก
กระถินลงคานให้คุณหนูขึ้นไปขี่เร็วสิ คุณหนูพิกุล มาขี่ข้าแทนเถอะข้าเป็นม้าที่แข็งแรงกว่ากระถินซะอีก
ไม่ฉันอยากจะขี่ม้ากระถิน เร็วสิ เร็ว พวกแกก้มลงคานให้คนของข้าขี่พวกเราจะได้เริ่มแข่งขี่ม้ากันเร็ว เอาล่ะทีนี้ก็คานมาเข้าแถวพวกเราจะได้เริ่มแข่งกัน เอาล่ะใครไปถึงตรงนั้นก่อนชนะ เร็วๆถ้าฉันไม่ชนะแกจะต้องเป็นไม้ฉันขี่จนกว่าฉันจะชนะได้ยินไหมนางกระถิน ไป เร็วสิเร็ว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  เร็วสิเร็วเร็ว หยุดทุกคนหยุดฉันยังแพ้อยู่เริ่มใหม่ เร็วๆกลับมาสิเร็วเร็ว เร็วเร็ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่กุล
แม่
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน